สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Story of Natrada นะคะ วันนี้อาจจะมาในหน้าสดนิดนึงนะคะ ก็จะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่หายจาก ช่องไปนานเลย เพราะว่าช่วงนั้นก็คือ มีการ ทำร้านอาหารช่วยพ่อแล้วมันก็จะไม่มีเวลาที่แบบว่าได้ทำช่องสักเท่าไหร่นะคะ ก็นานๆทีจะได้แบบว่าได้ทำแต่ครั้งนี้ก็คือปุ๋ยก็จะกลับมาทำแบบสม่ำเสมอทำเป็นประจำแล้วนะคะ ก็คือคราวนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับสายมูเกี่ยวกับการดูดวง แล้วก็เกี่ยวกับการ manifest แล้วก็ชีวิตประจำวันก็คือที่เคยทำลงไปเป็นเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตชีวิตช่วงนี้นะคะ ชีวิตช่วงนี้ก็คือเหมือนกับว่าทำงานประจำอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นงานออนไลน์นะคะ แล้วก็ ดูดวงออนไลน์นะคะ แล้วตอนนี้ก็คือร้านอาหารก็ปิดไปก่อนนะคะสักพักหนึ่งเพราะว่าเนื่องจาก เราไม่สบาย ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรักษามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ คราวนี้คือจะกลับมาแล้ว จะกลับมาทำแบบจริงจังเลย แล้วก็จะมาอัปเดตหลังจากที่ปุ๋ยผ่าตัดมดลูกไปแล้วเกือบ3 ปี ตอนนี้ก็คือชีวิตค่อนข้างที่จะดีมากเลย ไม่ได้มีอารมณ์ที่แบบว่าสวิงหรือว่าอารมณ์ที่แบบว่าแย่เหมือนที่มันผ่านมา คือมันไม่ได้ ปวดท้องประจำเดือนเหมือนเมื่อก่อนที่จะต้องทนทุกข์ทรมานทุกอย่าง แล้วก็อาการปวดหลังตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นก็คือเกือบจะ1 เดือนแล้วที่ไม่มีอาการปวดหลังเลย แล้วก็ สิ่งที่จะอัปเดตก็คือค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้คือปุ๋ยจะกลับมาทำช่องให้มันดีที่สุด เพราะว่าต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่แบบว่าให้การติดตามปุ๋ยตอนนี้ยอดขึ้น 1,200 จนไม่คิดว่า จะเป็นไปได้นะคะ แล้วสิ่งที่อยากอัปเดตตอนนี้นะคะ ก็คือเมื่อก่อนปุ๋ยเลี้ยง sugar glider อยู่แค่ตัวเดียว2ตัว แล้วตอนนี้ก็โผล่มาแล้วนะคะ เป็น5ตัว นะคะ เนื่องจากเขาคลอดลูกนะคะ โดยที่ปุ๋ยไม่รู้เลย แล้วก็ กำลังจะคลอดอีก2ก็คือเป็น7คราวนี้ก็จะมีความบันเทิงมากขึ้น ทุกคนก็จะได้เห็นชีวิตประจำวันที่ปุ๋ยแบบว่าทำในแต่ละวันมากขึ้น ก็คือเป็นรูทีนในทุกๆวันเลย วันนี้ปุ๋ยอาจจะไม่ได้แต่งตัวหรือว่าอะไร แต่งหน้าหรืออะไร แต่ว่าวันนี้คืออยากจะทำแล้วก็อยากจะแจ้งทุกคนว่า ปุ๋ยจะกลับมาแล้วนะ ก็คือฝากด้วยนะคะ ถ้าปุ๋ยกลับมาแล้วคือปุ๋ยจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด เพราะว่าเมื่อก่อนต้องบอกเลยว่า คือมันหลายๆปัจจัยที่ทำให้ปุ๋ยแบบว่าต้องห่างจากการทำช่องไป แต่ตอนนี้ก็คือจะกลับมาทำแล้วเหมือนเดิมนะคะ สามารถติดตามปุ๋ยได้ในทุกช่องทางนะคะ ชื่อช่องเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ตอนนี้ปุ๋ยกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับไพ่เพิ่มขึ้นอีกประมาณ2 เขาเรียกว่าอะไรนะสองสำรับนะคะ ก็จะมีไพ่ฤาษีนิมิตนะคะ แล้วก็จะมีไพ่ ไพ่นาคราชนะคะ แต่ว่าคือหลักๆปุ๋ยก็จะดูเป็นไพ่แสงสุขไพ่พระแม่กาลีนะคะ ที่หลักๆที่จะดูกันนะคะ แล้วก็มีการออกแบบตัวเลข ทุกอย่างเบอร์มงคลทุกอย่างก็คือ ออกแบบให้ได้หมดนะคะ แล้วก็ใครอยากลงหน้าทองหรือครอบพลักหน้าทองก็สามารถติดต่อสอบถามเบื้องต้นได้นะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะให้รายละเอียดด้านล่างนะคะ แล้วก็จะต่อไปก็จะมีการรีวิวสินค้ามากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีสินค้าจากทางแบรนด์ส่งมาให้เราค่อนข้างจะ เยอะ มาก เพราะว่าตอนนั้นปุ๋ยทำช่องอีกช่องหนึ่งอยู่ แล้วเขาก็ส่งมาให้ปุ๋ยใช้ แล้วปุ๋ยก็รีวิวสินค้านะคะ พอเราได้ใช้แล้วมันดีเราก็จะอยากจะแบบว่าป้ายยาหรือว่าบอกต่อกับทุกคนนะคะ สินค้าที่ปุ๋ยใช้มันไม่ได้มีราคาที่แบบว่าที่จะสูงมาก คือก็ทุกคนก็สามารถแบบ จับต้องได้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ปุ๋ยกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง manifest นะคะ ก็คืออ่านหนังสือของดร.โจ แล้วก็ อ่านของคุณร็อกซี่อ่ะคือจบไปแล้ว เหลือดร.โจก็ยังไม่จบนะคะ ก็คิดว่าน่าจะจบเร็วๆนี้ จะได้มาทำคอนเทนต์ดีๆให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ สิ่งที่ปุ๋ยจะมาอัปเดตก็ มาหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็จะกลับมาออกกำลังกายดูแลตัวเองให้มากขึ้น คือก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่า คือเราไม่ได้มี passion ในการทำงานเลยตั้งแต่ที่แบบว่าเราไม่สบายที่ล้มครั้งล่าสุด แล้วก็ จำเป็นที่จะต้องปิดร้าน ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็พักฟื้นก็คือพักฟื้นจริงๆจนรู้สึกว่า คือเรามีความขี้เกียจแล้วก็เรารู้สึกฟุ้งซ่านมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งแต่ก่อนอะเรามีเวลาที่จะทำอะไร ประมาณเนี้ย แล้วก็ ต่อไปก็จะทำ เรื่องศาสตร์ ดูดวงมากขึ้น manifest มากขึ้น แล้วก็แบบว่าช่วยเหลือคนมากขึ้นให้คำแนะนำอะไรต่างๆมากขึ้น เกี่ยวกับ อะไรที่ผ่านมาที่ปุ๋ยเคยทำแล้วก็เป็นประสบการณ์ของปุ๋ยก็จะมา พูดคุยมากขึ้นนะคะ ส่วนการผ่าตัดมดลูกอะไรทุกคนก็ยังสามารถที่จะสอบถามปุ๋ยได้ตลอดก็ยังคอมเมนต์ได้นะคะ จากคลิปเก่าอะไรก็ตามปุ๋ยก็ยังกลับไปตอบให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือปุ๋ยผ่ามาแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบจะเป็นอะไรเยอะมาก นอกจากจะเป็นเอฟเฟกต์จากวัคซีนโควิดนะคะ แต่ว่าการติดโควิดของปุ๋ยก็คือติดแค่ครั้งเดียว ไม่ได้ติดหลายครั้งนะคะ แล้วก็ มีเรื่องอะไรอีกนะ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ทำ หลายๆอย่างอะคือมันรวมกันจนไม่รู้ว่าเราจะหยิบอย่างไหนก่อน ก็คือตอนนี้คือจะมาโฟกัสทางช่องทุกช่องทางโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครแบบ ชอบ หรือชอบคอนเทนต์ปุ๋ยหรืออยากจะให้ปุ๋ยทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถแนะนำกันมาได้เนาะปุ๋ยก็คือจะกลับมาทำแบบเต็มตัวแล้ว คือมันยังมีคลิปเยอะมากที่ปุ๋ยไป ได้ทำไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อยังไม่ได้เริ่ม เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เหมือนมันสมองปุ๋ยมัน burn out หรือมันอาจจะเป็นแบบว่าภาวะซึมเศร้ากลับมาอีกแล้ว ก็ไม่รู้เพราะว่าเราอยู่กับตัวเองมาโดยตลอดอยู่คนเดียวมาโดยตลอดโดยที่แบบว่า อยู่บ้านคนเดียวทำอะไรคนเดียวทุกอย่าง ถามว่ามันเหงาไหม มันก็เหงานะ แต่ก่อนคือเราอยู่กับพ่อเราก็ยังแบบว่ามีพ่ออยู่เราก็ยังอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ย แต่คราวนี้มันคือเราอยู่คนเดียวอะคือมันก็มีอารมณ์ที่แบบว่า feel down แบบความรู้สึกที่มันดิ่ง บ้าง แต่ปุ๋ยก็ไม่เคยขาดยานะ ก็ยังกินยายังใช้การบำบัดจากการใช้คลื่นเสียงบำบัดอยู่นะคะ มันก็ดีขึ้นบ้าง ก็มีแย่บ้าง ก็คือปะปนไป แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็คืออยู่แต่บ้าน แล้วก็วันหนึ่งก็กินข้าวแค่มื้อเดียว แล้วก็ ไม่ทานเนื้อสัตว์ คือ ตอนเนี้ยคือทุกอย่างมันแย่ไปหมดเลย โดยเฉพาะร่างกายสุขภาพของเรา เพราะว่าเราทำตัวเราเองมันไม่มีใครทำหรอก คือซึ่งเราทำเองทั้งนั้นนะคะ ต่อไปปุ๋ยก็จะ หันมาดูแลตัวเองแล้วก็มาใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูวิวัฒนาการของปุ๋ยพร้อมๆกันไปเลยว่าหลังจากนี้แล้ว ปุ๋ยจะเริ่มทำสิ่งนี้แล้วอ่ะ มันจะมีอะไรพัฒนาขึ้นบ้างนะคะ ก็วันนี้ปุ๋ยก็ได้ทำคลิปไว้ แล้ว แล้วก็มาดูกันว่า แต่ละวันปุ๋ยทำอะไร ปุ๋ยก็จะอัปเดตให้ อาจจะแบบว่าลงบ่อยนิดนึง แต่ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะว่าจะกลับมาทำแบบจริงจังจริงๆ ไม่ทำเล่นแล้ว เพราะว่า เราใช้ชีวิตที่แบบว่าย่ำอยู่กับที่มานานมากแล้วอะ เราจะต้อง แบบ เติบโตได้แล้ว รู้จักมีความรับผิดชอบได้แล้ว มันไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดเลย เราต้องอยู่ กับตัวเองให้ได้ ไม่ใช่ว่าแบบว่า เอออะไรก็ต้องขอความช่วยเหลือ คือมันก็จะทำให้เราไม่โตสักที เราก็เลยแบบจะต้องเปลี่ยนตัวเอง แล้วงัดตัวเองออกมาถีบตัวเองออกมา ไม่ว่ายังไงก็ตาม คือเราต้องทำให้ได้อะ มันก็เพื่อตัวเราทั้งนั้น มันไม่ใช่เพื่อตัวใคร คืออ่ะบางครั้งปุ๋ยอาจจะเดินผิดทาง ปุ๋ยอาจจะยังไม่แบบว่ามีใครชี้ทางหรือว่าตบปุ๋ย ก็ได้ แต่วันนี้เราตื่นแล้ว เราตื่นพร้อมที่จะมาแบบว่า พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสู้กับทุกอย่างนะคะ แล้วก็คือปุ๋ยทำงานกับบริษัทโคเวอยู่ก็จะมีเครื่องกรองน้ำแล้วก็เครื่องฟอกอากาศ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ปุ๋ยก็จะมารีวิวให้ดูว่ามันดียังไง แล้วก็ทำไมปุ๋ยถึงเลือกใช้โคเวนะคะ คือปุ๋ยใช้มานานแล้วนะคะ ก่อนที่ปุ๋ยจะมาร่วมงานกับโคเวเนี่ย ปุ๋ยก็จะต้องมีการทดสอบทุกอย่างก่อน มั่นใจทุกอย่างก็เลยได้ร่วมงานกับโคเวซึ่งรู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับโคเวนะคะ ก็ ถ้าใครสนใจเครื่องกรองน้ำหรือเครื่องฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ย อยากรู้รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์มาได้ ปุ๋ยก็จะอธิบายให้เป็นรุ่นๆไปเลยนะคะ คือไม่ต้องกลัวว่า Coway บริการไม่ดีอะ ที่ผ่านมาอาจจะแบบว่าอาจจะมีดราม่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ อยากให้ทุกคนไว้วางใจว่า Coway ยังใส่ใจดูแลลูกค้า เป็นแบบว่าอย่างดีที่สุดนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกับปุ๋ยได้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าปุ๋ยจะไม่ดูแลค่ะ ไม่ดูแล เป็นตัวแทนที่ไม่ดูแล ปุ๋ยก็คือดูแลลูกค้าทั่วถึงทุกคนทั่วประเทศนะคะ ก็ถ้าใครสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทักมาได้ ก็คือช่องทางที่ให้ติดต่อก็คือปุ๋ยก็จะแปะไว้ให้ทุกคนในด้านล่างนี้นะคะ ก็ วันนี้ปุ๋ยก็มา พูดคุยให้คำ ไม่ใช่ให้คำปรึกษาอะไร ยังไม่ได้ให้คำปรึกษาก็คือ ก็มาชี้แจงว่า ต่อไป เราจะกลับมาแล้วนะคะ กลับมาแบบเต็มตัว 100% แบบทำ YouTube แบบ full time TikTok full time ทุกอย่างก็คือโลกโซเชียลก็คือ full time หมดเลย แล้วก็ดูดวงก็ full time เป็นงานหลัก ใครสนใจดูดวงอะไรอย่างเงี้ย คือใครอยากรู้เกี่ยวกับศาสตร์อะไร เดี๋ยวปุ๋ยจะเอามาลงในนี้ให้หมดเลยนะคะ หลังจากที่ปุ๋ย ทำการศึกษาเรื่อง manifest อะไรแบบอย่างถ่องแท้กับเรื่องจักระ ทั้ง7อย่างถ่องแท้แบบอย่างรู้แล้วก็สัมผัสได้จริง เมื่อไหร่ที่สำเร็จปุ๋ยก็จะมาอัปเดตมาแบ่งปันให้ หรือว่าเราจะทำไปพร้อมๆกันก็ได้ ปุ๋ยอาจจะมีไอเดียว่าวันนี้ปุ๋ยทำอะไร แล้วปุ๋ยถึงขั้นตอนเนี่ย ขั้นตอนไหน ทุกคนก็สามารถแบบมาทำร่วมกันกับปุ๋ยได้ ก็ ส่วนวันนี้นะคะ ปุ๋ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ย